ไอ้กำลังออกกำลังออกกำลังออก
อ่ะเอามัน โอ้กับดอกเรื่องเจลอตเตอรี่
กำลังออก
เอาสวัสดีครับเจลอตเตอรี่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดี
หัวแต่เข้าบ้านหัวแต่เข้าบ้าน
แม่
อ่า
โอ้ย
FC ก็ถามมาหลายครับ
ค่ะ
ว่าทั้งนครพนมนี่ เพิ่นส่งข่าวมาแล้วบ่
โทรมาหาพี่เมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่บ่
เมื่อคืนนี่แหละ
อ๋อ
โอ้ยเสียดายตัดหกออก
อ่าครับ
งวดตั้งนึงอ่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าครับอ๋องวดนี้ก็ตามกันต่อนะครับเนาะกับ
ค่ะก็จะว่ากันเนาะ
มาว่ากันครับ
เห็นเพิ่นอันเบ้าถามว่าร่องเอางวดนี้มึงดูอันเจ้ว่าสั่นก็เลยโทรไป
ครับ
เขาโทรมาดอกเขาโทรมาได้เลยได้เอื้อยว่าสั่น
โทรมาแล้วแม่นบ่ ได้มาแล้วแม่นบ่
ได้มาแหละค่ะ
อืมกลับนี่แหละครับผมกลับมาถามแต่เช้าแหละครับผม
<laughs>
ถามเจลอตตีเจลอตตีคนมาบ่าวเฒ่า ทั้งผุ่นส่งข่าวมาและเด้อว่าซั่น
ค่ะค่ะ
<laughs> โอ้
เพิ่นนั่นเพิ่นก็มาคือเก่าแหละเพราะว่าสูตรของคำนวณของเพิ่นน่ะมันมีมาสี่ตัวแล้วก็มีร่องตัวหนึ่งคือเก่า
ครับตัวเด่นเพิ่นนั่นบ่
ค่ะมันก็มาคือเก่าแบบว่าสูตรข้องเพิ่นคำนวณมาแต่ว่าวันหนึ่งมันมีหกอยู่เพิ่นตัดออก
โอ ตัดออกเนาะครับเพิ่นเอาแค่สามตัวแต่ว่างวดนี้
เพิ่นเน้นที่ศูนย์มันเป็นหกหนึ่ง
เพิ่นให้เด่นมาสี่ตัวคือเก่าอยู่ในสี่ตัวนี่มันบ่เพิ่นว่า
มา ในสี่ตัวแต่ว่าก็มีตัวท็อปเพิ่นกับตัวเต็งเพิ่น
โอ้ เพิ่นมีตัวเน้นตัวเด่นให้
ตัวเด่นหนึ่ง
ตัวเด่นให้คือเก่าท่านผู้ชม นี่ครับเอาเข้าไปในบ้านก็ได้เจลอตเตอรี่มันจะฮ้อน
โอ้ยฮ้อนเนาะฮ้อนโอ้ย
<laughs> ครับ
เลยเอิ่นใส่เบาเถ่า
โอ้ครับผม
ไปละมากก็เลยเบิ่งอันดอกไม้กับแม่หมูวังหนึ่ง
อืม <laughs>
<laughs> จุกบักหก
เออ เออ ตัวไหนตัวไหนนั่นคน
เพิ่นก็ให้มาสี่ตัวคือเก่าหั่นล่ะ
เพิ่นให้มาสี่ตัว
เพิ่นก็สิมีหนึ่ง
ครับ
มีแปดมีเก้าสองร่องมาสั่น
ตัวเด่นเพิ่นให้มาหนึ่งแปดเก้าร่องสอง
ร่องสองค่ะ
โอ้
หนึ่งแปดเก้าร่องสอง
แล้วเพิ่นให้จับในสี่คู่นี่แมันบ่สี่ตัวนี่แมันบ่
ค่ะ
ในสี่ตัว
ในสี่ตัวก็จับเอาแต่ว่าตัวบักสองร่องค่ะ
จับเอาเพิ่นว่า ให้สองเป็นตัวร่อง
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นให้เด่นเด่นตัวใดครับงวดนี้
เด่นเด่นหนึ่งแล้ววิ่งหนึ่ง
เพิ่นเด่นเด่นให้เด่นหนึ่ง
คันผู้มักวิ่งก็ว่าหนึ่งเด้อค่ะ
ถ้าวิ่ง วิ่งหนึ่งโอ
เพิ่นว่าวิ่งห้นึ่งคันผู้มักวิ่งเนาะเลขวิ่งเขาบ่
ครับผม ครับ
ค่ะ
อ่า
เข้าก็อย่าว่าเด้อเด้อ
<laughs> อ่า
ทางญาติตะมูเว้าให้
อ่าครับผม
บ่มีไผเว้าดอกค่ะแม่เป็นแนวทางแค่นั้น
ครับ
เป็นแนวทางซื่อๆเนาะ
ค่ะแม่ ค่ะ
จากสาย
แต่เราก็บ่พลาดเด้เนาะเพิ่งพลาดวันหนึ่งเนาะ
นครพนม
แม่นค่ะ ก็เพิ่งหลุด
อืม
เพิ่งพลาดเพิ่งหลุดงวดเมื่อกี้นี่
งวดเมื่อกี้นี่แหละค่ะ
ครับ อืมก็จากนครพนมเนาะครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับเจลอตเตอรี่ครับ
แต่ว่า
ก็มีถามเขามาหลายครับผม
ค่ะ
<laughs> ก็มีถามเขามาหลาย
ค่ะ แต่ว่าเห็นน้องเขาบอกว่า1819อันเด้ทางบ้านเพิ่น
อื
ทางนครพนมอำเภอ
ม ครับอืม
อันเลยพี่ว่าซั่น
อืม
เขา
ครับ
สิเน้นหนึ่ง
อ่า
จับหนึ่งใส่แต่ว่าสิอยู่หลักหน่วยหลักสิบเพิ่นก็เว้าคือเก่าเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าตัวที่42นั่นร่องว่าซั่น
อ่า
ร่อง
ก็คือที่เพิ่นให้มาเด่นเนาะมีหนึ่ง
เป็นเลขดังพร้อม
มีแปด
มีแปดมี
มีเก้า
ค่ะ
แล้วก็ร่องสอง
ร่องสอง
เพิ่นให้จับคู่ก็จะมี18 19 98
ค่ะ ค่ะ
ถ้าร่องก็คือ28 29
21
21นำบอก
21นำอยู่ดิ
21นำโอ
มันเป็น้ตัวพ่วงซื่อๆซุ่มนี่แต่ว่า
ตัวพ่วง
ตัวกัน
ตัวเน้นนี่ที่ตกกัน
ค่ะ
แต่ว่าตัวหลักๆนี่ก็คือหนึ่ง
หนึ่งให้เน้นหลักหนึ่ง
หนึ่งจับหนึ่งเน้นหนึ่งลงมาว่าซั่นเอี่ยว่าซั่น
ก็จะเป็น 18 19
เพิ่นว่าเฮ็ดปานใดก็ติดหนึ่งเบิดว่าซั่น
ติดหนึ่งโอ้ไอ
เพิ่นคำนวณเบิ่งหั่นนะสูตรเพิ่น
ทั้งเพิ่นมาทั้งสูตรเพิ่นอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
จากนครพนม
เพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็มีติด21แต่ว่า21นี่ก็อาจจะเป็นตัวรอง
ตัวร่อง
แต่ว่าตัวท็อปนี่ก็คือหนึ่งล่ะติดหนึ่งอ่ะ
ติดหนึ่ง
ติดค่ะติดหนึ่ง
ครับ
คนซื้อหลายๆดิเพิ่นว่า
อืม อืม
ฟังแต่ว่าติดหนึ่งอยู่บ้านเขาเจ้าแล้วคนหลุด
อืม
หลุดหนึ่งเลยเตะ
หนึ่งแต่ว่าสิเน้น10
โอ้
18 19
19ครับผม
18 19 98นี่ล่ะสามคู่นี่ตัวเด็ด
อืมครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้เด้อครับท่านผู้ชมครับจังแคปหน้าจอเอาตัวยังไง
ค่ะ
นะครับเนาะ
ถือว่าถือก็อย่าว่าเจเด้อเพราะว่า
ครับ อ่า
เพิ่นน้องเขาโทรมาว่าพี่ลองเบิ่งอีกจักเที่ย
ครับ
ถือว่าถือก็อย่านั่นกันแต่ว่าเพิ่นว่าลองเบิ่งว่าซั่น
อืม อืมอืมอืม
แต่ว่าตัวหนึ่งนี่
ครับ
เน้นเลยล่ะเพิ่นว่า
เน้นหนึ่งนะคะ
ครับ
แต่ว่าสิอยู่หลักหน่วยหลักสิบก็บ่รู้
อืม
แต่ว่าสองนี่รอง
ค่ะ
สองในร่อง
สองนี่รอง
อืม
รองจากหนึ่ง
อืม
ครับ
แต่ว่าเพิ่นว่าหนึ่งนี่คิดว่าติดเป็นเลขวิ่งได้
ครับ อืม
จะอยู่หลักหน่วยหลักสิบเพิ่นว่า
ค่ะ
เนาะเฮาก็เว้าสู่กันฟังตามน้องเขาเว้า
อืม ครับแต่ทั้งผุนเพิ่นเด่นหนึ่ง
เด่นหนึ่ง
คือเน้นๆเลยคือ18 19
18 19นี่ตัวเน้นเขาเจ้าเลยค่ะ
โอ้
ค่ะ
ครับท่านผู้ชม
ผู้มักกลับก็กลับเอา
อืม
ค่ะคันเป็นตัวรองก็คือสิเป็น28
ครับ
29
แม่น
อ๋อค่ะ
แม่นเพิ่นสิเป็นจั่งซี้ แต่ว่าตัวหนึ่งตัวหลักเลยล่ะเป็นเลขวิ่งได้เพิ่นว่า
ค่ะ
แต่ว่าเลขของเราเพิ่งมาพลาดงวดบางหนึ่งอ่ะเด้มันเข้ามาสองงวดเนาะ
อืม
สองงวดแล้วก็มาพลาด
ค่ะ
ครับ
เนาะ
เพราะตามน้ำเพิ่นมากก็รู้สึกสามงวดเนาะ
อืม
ค่ะมีพลาดบางหนึ่งน่ะพลาดเพราะว่าตัดบอกตัดหกออกเด้
ครับผม ครับ ตะ ตามสูตรเพิ่นนี่ก็ถือว่าเลขเด่นนี่ก็มาดีเดินดี
มันดี
นะครับเนาะ
เด่นนี่เด่นของเลขวิ่งแล้วจะเข้าตลอด
ครับ อ่า ครับก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเอาละครับท่านผู้ชมครับก็มีถามเขามาหลายนี่แหละครับตอนที่เช้าก็พอดีครับเจลอตเตอรี่เพิ่นว่า
ค่ะ
ทางนครพนมเพิ่นส่งข่าวมาแล้ว
ค่ะ
บ่าวเฒ่าอืม
ค่ะแม่น มาเมื่อคืนนี่แหละ
ครับ ก็มีถามเขามาหลายอยู่ครับว่าจากนครพนมได้มาหรือยัง ครับ
เพิ่นว่าเจ้แต่ว่าวิ่งนี่คิดว่าบ่ตกดอกว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
ครับ
เนาะเพิ่น
อืม
ว่าเลขหนึ่งน่ะนะ
ค่ะ
อืม
เลขหนึ่งหั่นนะ
เด่นหนึ่งไปเลยเนาะ
เด่นหนึ่งวิ่งเลขเป็นเลขวิ่ง
ค่ะ
เป็นเลขวิ่งเลยว่าซั่น
ครับ
เพราะว่าแถวบ้านเรานี่จะเป็นเลขอั้นเลยเลขหนึ่งติดหนึ่งน่ะ
อืม
แล้วคนก็รูดหนึ่งปืดเลยเด้
18 19 นะครับเนาะครับเพิ่นให้มาได้อครับผมครับเด่นเพิ่นให้มามีหนึ่งมีแปดมีเก้าร่องสอง
จ้า จ้า ค่ะ
ครับชุดสี่โตเด่นเพิ่นแต่ว่าเพิ่นฟันเด่นเด่นที่หนึ่งครับพี่น้องเพิ่นก็ให้จับคู่ในสี่โตนี่ก็จะมี18
ค่ะแม่นหนึ่ง
19 98 ครับตัวร่องก็มี21
แม่น
28 29
แม่น
เท่านั้นครับท่านผู้ชมครับตัวร่อง
ตัวรอง มีหกคู่นั่นแหละคันผู้มักกัน
นะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
คันสิเล่นนั่น
ธรรมดางวดที่แล้วนี่จะได้แค่สามคู่
แม่น
แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้ชุดร่องมานำ
ชุดรอง
ท่านผู้ชมครับ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวว่าเถาเขียนให้เด้อครับ
ค่ะ
เจลอตเตอรี่ครับ เพื่อนให้เด่นมากนะครับเนาะงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 ครับท่านผู้ชมครับ 189 ร่อง 2 ครับ อันนี้เป็นชุดสูตรเด่นเพิ่นเด้อครับผมเพิ่นฟันครับ ถ้าเน้นๆคือเด่นหนึ่งตัวเดียวครับผม เพิ่นจับคู่ให้ก็มี 18 19 98 ครับ เน้นที่ 18 กับ 19 ร่องครับ ตัวร่องนี่ 21 28 29เนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะแม่น
ครับ ตาวงวดนี้เพิ่นให้ตัวร่องมานำ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นจับได้ส่ำนี้ล่ะ
อืม ครับ
แต่ว่าเพิ่นเขาเจ้าสิหนักติดหนึ่ง
หนักติดหนึ่ง
ค่ะ
เน้นเลยเน้นๆสุดขึ้นหนึ่งครับท่านผู้ชม
เน้นเน้นเลขวิ่งได้เลย เป็นเลขวิ่งได้ค่ะหนึ่งอ่ะ
อ่า ครับ อืม
ค่ะตามนี่แหละเพราะว่า
อืมเพิ่นก็มั่นใจนะครับเนาะ
เพิ่นว่าเอิ้นเอื้อยว่าซั่นข้อยเฮ็ดงวดนี้มันสิอั่นคักกว่างวดบางนึงเราไปตัดบอกตรงนั้นออกว่าซั่นเพิ่นก็เลยเฮ็ดมาจั่งซี้ล่ะ
ครับอืม
เพิ่นบอก พี่นะเพิ่นโทรมาคืนเว้ากันโดนเติบ
อ่า ครับ
เด็กคนหนึ่งมันหลุยดิหนูซั่นดอก
ครับ
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดพี่ก็อยากให้ถูกอยู่ว่าซั่นเพิ่นก็เลยให้ตัวนี้มาลองเบิ่งงวดนี้ลองเบิ่งว่าซั่นเพิ่นก็เลยเฮ็ดใหม่
อืม อ่า ครับ อืม
มันก็เลยมีตัวซุมนี้เสริมมา
ครับอืม
ก็บ่แน่เดะตัวรองมันอาจจะเด้งขึ้นก็ได้
แม่นครับ <laughs> นะครับเนาะครับเพิ่นก็ให้ชุดเด่นๆก็ถือว่า มีแค่18กับ19ที่เพิ่นเน้นแม่นบ่เจ๊
เน้นค่ะเน้นเน้น
เพิ่นเน้นที่ 18กับ19
181
โอ้
ค่ะเพิ่นเน้นเลย
ครับ มาแต่เช้าอืมนี่แหละครับเจ๊เพิ่นได้หยังกินเช้าเนาะได้หยัง
เพิ่นน่ะ ซุปหน่อไม้ส้ม
ซุปหน่อไม้ส้ม
ใส่ปลาทู
<laughs> ซุปหน่อไม้ส้ม
กินข้าวกับแม่หมู
อ่า
บอกบ่าวเฒ่าไปกินอยู่หั่น
<laughs> ครับ อ่าครับผม
ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย
โอ้ฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย
เขายัดเอาให้โอ้มันสิบ่ติดหนึ่งคือเขามาบ่ว่าซั่นดอกอุ้มเด็กอุ้มอันเด็กน้อยมาหาแหม
โอ้ <laughs> อ่ะ
ค่ะ เด็กน้อยก็เป็นหนึ่งนั่นแหล้ว
อืม
เออ ก็บ่แน่เดะ
เอ้า ไอไปตลาดบ่พอปูเลยบ่เด้อ
บ่เพราะว่ามันสิเข้าพรรษาแล้วเขาเจ้าบ่ออกเพิ่นก็บ่ออกเนาะ
อืม สิเข้าพรรษา อืม
อืม
เพิ่นก็บ่ออกเพิ่นบ่ออก
อืม
ค่ะ
เลยแต่ก็บ่แน่ดอก
ครับ อืม
เดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้อเข้าพรรษานี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
บัดถ้าเพิ่นมาก่อนหวยออก
อืม อืม
อุ๊ยบ่แม่นแล้วเนาะมันเข้าพรรษา13 นี่เนาะ
ครับแม่นครับ
เพิ่นบ่ออกดอกเพิ่นบ่ออกดอกคิดว่าบ่ออกดอกนอกจากออกพรรษาแล้วโอ้ยเด็ดคิดฮอดเลาอยู่เดะแต่ว่าจักเพิ่นอยู่ไส
อืม ครับ อืม
คลับคล้ายคลับคลาแต่ว่า
<laughs>
<laughs> ค่ะ
ก็อยาก มาเว้าสู่ฟังอยู่
อืม
ค่ะ
แม่นบ่แม่นแหล้วเลามาเลาซื้อคราวเดียวเลาก็ไปมื้อหั้น
ครับ
แต่ว่า
เอาเนาะ
อ่ะแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะแนวทางของเจลอตเตอรี่เนาะค่ะในงวดวันที่ 16 กรกฎาคมพศ 2565เนาะค่ะเด่นก็คือ 189เนาะค่ะรอง2เนาะค่ะแต่ว่าเด่นสุดๆก็คือ1เนาะค่ะคุณแม่ค่ะจับคู่ให้ก็มี
ค่ะ
18 19 98เนาะค่ะเด่นให้ที่ เน้นให้ที่ 18 กับ 19เนาะค่ะรองกับ 21 28 29เนาะค่ะจากนครพนมเนาะค่ะแม่
ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงแค่นี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกัน ในงวดวันที่ 16 กรกฎาคม พศ 2565 เนาะค่ะค่ะ คลิปนี้แม่หมูก็ขอบคุณคุณแม่ลอตเตอรี่นะคะที่ให้แนวทางเนาะค่ะ
ค่ะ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 
พอกันไหมในคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ